ในฐานะประธานคณะกรรมการจัดโครงการสงกรานต์
ผมต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ องคมนตรีช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วยความทุ่มเทไม่เห็นแก่เหน็ดเหนื่อย ซึ่ง วิทยาลัยเขตกำแพงแสนที่สามารถบริการจัด
แทนภาคีเครือข่าย รณรงค์ ลดอุบัติเหตุภาครัฐให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีมอบโล่เกียรติยศแก่จังหวัดท่านผู้ราชการจังหวัดทั้ง8จังหวัด ที่ได้รับโล่เกียรติยศเชิดชู
ท่านนะครับที่ ได้ ร่วมมือร่วมใจกัน ในเรื่องของการรักษา
คนเดินทางผ่าน 46 จังหวัด 50 จังหวัดนะฮะจะไปผีเสือช่วยรณรงค์เรื่องลดอุบัติเหตุ อย่างเต็มที่เลยนะครับ กำลังพลกาญจนบุรีไปท่องเที่ยวนะครับ คิดเป็น50%ภาพมาขอที่มูลนิธิได้นะครับเดี๋ยวเราจะส่งทางอีเมลไปให้นะที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และการเกษตรไม่ใส่หมวกไม่ให้เข้าไปเรียนครับ
พี่ถอยครับกว้างครับ
ท่านหม่อมหลวงปนัดดาท่าน พงเทพท่านเกษม
ตัวขอซ้ายบีบเข้าไปอีกหน่อยครับโอเคครับ พี่การ มองตัวนะครับ4-5 องศาได้
ที่สั่งผู้ว่ามากๆนั้นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะต้องให้เขาหน่อย